ลูกขอน้อมกราบองค์หลวงพ่อวัดพระรูป กราบสวัสดีเพื่อนสมาชิกทุกท่านนะครับ วันนี้ผมหนึ่งสมุทรสาครจะมาเล่าเรื่องเพลินๆนะครับ เรื่องพระท่านมาอยู่บ้านผมเองครับ เรื่องก็คือพระเครื่ององค์นี้นะครับ เป็นเขาเรียกกันว่าพระขุนแผนไข่ผ่าของกรุวัดพระรูปจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ พระองค์เนี่ยก่อนอื่นต้องบอกว่าบ้านผมเนี่ยคือว่าพ่อกับแม่เนี่ยแยกครอบครัวออกมาจากบ้านปู่นะครับ ก็คือมาปลูกบ้านแล้วก็มาทำสวนนะครับ แล้วก็ไม่ได้เอาพระเครื่องหรือว่าอะไรจากบ้านปู่มานะครับ แล้วคุณพ่อผมเนี่ยท่านก็ไม่ได้เป็นคนที่ชอบพระเครื่องหรืออะไรนะครับ แต่ว่าก็มีเพื่อนๆให้มาบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่ว่าผมเนี่ยเป็นคนที่ชอบพระเครื่องตั้งแต่เด็กๆ ชอบอ่านหนังสือพระ ชอบอ่านประวัติพระ ชอบดูรูปพระเครื่องนะครับ แต่ว่าผมดูพระไม่เก่งนะครับ ทีนี้ตอนเด็กๆอ่ะผมก็จะชอบเอาพระของพ่อเนี่ยมาดูนะครับ ซึ่งพระเนี่ยก็จะอยู่ที่หัวเตียงนะครับ มันจะเป็นเตียงแบบโบราณนะครับ แล้วก็หัวเตียงก็จะมีตู้นะครับ แล้วก็ให้ไขกุญแจเปิดได้นะครับ ผมก็จะชอบไปไขกุญแจแล้วก็เอาพระในตู้เนี่ยจะมีเหมือนอับข้าวนะครับ มีอยู่ประมาณ2อับ ผมก็เอามาดูนะครับ ก็เป็นพระที่ไม่ได้แบบเป็นพระเก่าหรือเป็นพระอะไรที่มีค่ามากมายอะไรนะครับ เพราะว่าส่วนใหญ่ก็จะเป็นพระที่พ่อแบบไปได้มาจากเพื่อนหรืออะไรอย่างเงี้ย ก็เป็นพระในยุคนั้นนะครับ อาจจะเป็นพระในช่วง 2501 กว่านะครับ ผมก็จะเอามาดูอยู่เรื่อยๆ พระก็มีซ้ำๆแหละครับ เพราะว่าพ่อเขาไม่ได้เป็นคนสะสมพระเครื่องอะไรนะครับ ทีนี้วันหนึ่งผมก็เปิดตู้หัวเตียงแล้วก็เอาพระค้นพระมาดูเล่น แล้วก็เจอกับพระองค์เนี้ยนะครับ ผมก็สงสัยว่าเอ๊ะนี่พระอะไรทำไมแบบจะมีขนาดเคืองๆหน่อยนะครับ ผมก็ถือพระองค์เนี้ยไปถามพ่อว่าพ่ออันนี้เขาเรียกพระอะไร พ่อบอกว่าไม่รู้จัก แล้วไปเอามาจากไหน ผมก็บอกว่าก็หยิบมาจากตู้หัวเตียงนะครับ แล้วพอดีแม่มาครับ แม่ก็ถามว่าอะไรกัน ผมบอกว่าอันเนี้ยอยากรู้ว่าพระอะไร แม่บอกไหนดูซิ เขาก็เลยเห็น เขาเห็นพระองค์นี้ แม่เขาบอกว่าเนี่ยเหมือนกับในฝันเลย คือก่อนหน้านั้นน่ะ ประมาณสัก 2-3 วัน หรืออาทิตย์หนึ่งเนี่ยนะคือแม่น่ะเขาฝันว่าเขาเดินไปใน เป็นทุ่งนาแล้วดินมันแตกระแหง แล้วมีพระองค์หนึ่งเนี่ย หล่นอยู่ในซอกของดินแตกระแหงนะแล้วเขาก็หยิบขึ้นมานะครับ ก็แม่บอกว่าเนี่ยเหมือนพระองค์นี้เลยนะ ก็เลยถามว่าตกลงอ่ะ พ่อมาเปล่า พ่อบอกว่าพ่อไม่ได้เอามา แม่ก็ไม่ได้เอามานะครับ ผมกับน้องนะครับ ซึ่งอยู่ในเหตุการณ์ด้วยซึ่งผมกับน้องนี่ไม่มีเอาพระที่ไหนมาอยู่แล้วนะครับเพราะเรายังเป็นเด็กอยู่ ตอนนั้นผมน่าจะอยู่ประมาณม.ต้นเท่านั้นเองนะครับ แล้วก็ผมก็เลยพูดขึ้นว่า สงสัยท่านมาเอง ท่านคงอยากมาอยู่บ้านเราอยากมาอยู่กับเรา ก็ เอาพระเก็บไว้เหมือนเดิมนะครับแล้วก็วันรุ่งขึ้นน่ะ พ่อเขาก็พาผมเอาพระองค์เนี้ยไปหาเพื่อนเขานะครับ ถ้าเป็นคนกระทุ่มแบนนะสมุทรสาครเนี่ย เพื่อนพ่อเขาเป็นเซียนพระรุ่นเก่านะครับ ถ้าพูดถึงครูชาญนะครับผมเชื่อว่าชาวกระทุ่มแบนต้องรู้จักอย่างดีนะครับ นักเล่นรุ่นเก่าๆอ่ะ พ่อไปถามว่าอันนี้เขาเรียกพระอะไร อาสมชาญเนี่ย ลุงสมชาญ ท่านก็บอกว่าอันนี้เขาเรียกว่าพระขุนแผนไข่ผา ของวัดพระรูปจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ ให้เก็บไว้ดีๆเป็นพระเก่านะครับผมก็เอาพระองค์เนี้ย ก็เก็บมาเรื่อยนะครับโดยที่ว่าทุกคนในบ้านก็จะอยู่ในเหตุการณ์รับรู้ว่า ไม่รู้ว่าพระองค์นี้มาได้ยังไงนะครับแล้ว ที่บ้านเนี่ยเราก็ไม่ได้เอาพระมาจาก ของที่อื่นนะ คือสรุปก็คือไม่รู้ว่า มาได้ยังไงนะครับตู้ก็ปิดล็อกกุญแจนะครับ คงจะไม่มีใครแบบ คนอื่นมาเอามาให้ ไว้เองอะไรเงี้ยมันเป็นไปไม่ได้นะครับ ก็เป็นพระเครื่องที่มีความประทับใจนะ น้องชายผมเนี่ยปกติเนี่ยเขาไม่ชอบเรื่องพระเครื่องนะ คือเขาเฉยๆอ่ะ เขาจะแบบเชื่อในแนววิทยาศาสตร์หรืออะไรอย่างนี้นะ แล้วก็ไออย่างอื่นก็เชื่อบ้างอะนะแต่ว่าเรื่องพระเครื่องนี่คือเขาไม่ได้ชอบเหมือนผมอะ แต่น้องชายเนี่ยบอกกับผมว่าตอนโตแล้วนะบอกว่า พระเครื่องในบ้านเนี่ยที่เป็นของพ่อของแม่เนี่ยตกทอดมาเนี่ย เขาไม่สนใจหรอก เขาให้ผมแต่ว่าเขาขอพระองค์เนี่ย คือขออย่าไปขายนะคือเขาจะเอานะเขาจะขอองค์เนี้ยผมบอกเขาได้เดี๋ยวผมเก็บไว้ให้นะ น้องเขาบอกว่าทุกวันเนี่ยมันฝังใจในเหตุการณ์วันนั้นนะไม่ลืมนะครับว่า ไม่มีใครรู้ว่าพระองค์เนี้ยท่านมาอยู่บ้านเราได้ยังไงนะครับ ปัจจุบันนี้ผมก็เก็บไว้ให้น้องนะเห็นว่าน้องไปทำงานต่างจังหวัดไปนู่นนี่นู่นนี่อะไรเงี้ยพระก็เก็บอยู่ที่บ้านผมเป็นคนดูแลไว้ให้ นะครับ ก็เป็นเรื่อง ปาฏิหาริย์ก็ได้หรือว่าเรื่อง ความบังเอิญก็ได้นะแล้วแต่ แต่ว่าก็เล่ากันซื่อๆนะครับแล้วก็ที่บ้านผมก็ เคารพพระองค์นี้มากนะเพราะว่าท่านมาอยู่เองแล้วเราก็ไม่กล้าที่จะ เอาท่านไปขายหรืออะไรด้วยเพราะว่าท่านมาอยู่กับเราเองนี่นะครับ พระขุนแผนไข่ผ่า วัดพระรูปนะครับเนี่ยครับดูเนื้อหาดูพิมพ์ทรง ครับ เป็นของเก่าจริงมีร่องรอยการถักลวดมาแต่เดิมด้วยนะครับ ถ้าใครอยากดูเนื้อพระขุนแผนกุวัดพระรูปก็ ดูได้นะครับเนี่ยครับ องค์นี้อาจจะสภาพแบบว่า ช้ำๆหน่อยเพราะว่าเขาเลี่ยมเปิดหน้าเปิดหลังมานะครับ เป็นพระที่เป็นความทรงจำของครอบครัวผมนะ เป็นความประทับใจนะท่านมาอยู่กับบ้านผมเองนะครับ วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับก็เอาพระมาให้ชมกันนะครับระลึกเป็นพุทธานุสตินะครับ สวัสดีครับ